สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลังจากคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อและเงินฝืดไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องที่สอง ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่สี่นะครับ ก็คือปัญหาการว่างงานนะครับ ปัญหาการว่างงานนั้นมีอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยก็คือประเภทของการว่างงาน นะครับ สองก็คือสาเหตุของปัญหาการว่างงานในประเทศไทย สามก็คือผลกระทบจากปัญหาการว่างงาน และสี่แนวทางแก้ไขปัญหาการว่างงานนะครับ คุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนชมนะครับ พร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอเลยครับ
ปัญหาการว่างงาน ปัญหาองค์ความรู้ของแรงงานเจเนอเรชันใหม่ ในตอนนี้ที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ส่งผลให้มีจำนวนผู้ว่างงานเพิ่มมากขึ้นทุกปี โดยมีผลสำรวจระบุว่า ประเทศไทยมีบัณฑิตปริญญาตรีที่ว่างงานจำนวนมากถึง สองแสน คนจากการสำรวจ สาเหตุที่เกิดจากการว่างงาน หนึ่ง การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรอย่างรวดเร็ว แต่ความต้องการแรงงานที่จะรองรับขยายตัวเพิ่มน้อยกว่า สอง การมีผู้สำเร็จการศึกษาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เป็นสาขาวิชาที่ไม่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน สาม การว่างงานน่าจะเป็นแรงงานที่ไม่มีฝีมือ และมีระดับการศึกษาที่ต่ำ ส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานที่ใช้แรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ นอกจากนั้นการว่างงานยังเกิดขึ้นจากการไม่มีความขยันขันแข็ง ผลกระทบที่ตามมาจากปัญหาการว่างงาน หนึ่ง ปัญหาความยากจนของประชาชน เพราะเมื่อเกิดปัญหาการว่างงาน ประชาชนก็จะไม่มีรายได้เพื่อนำมาใช้จ่ายในครอบครัว สอง ปัญหาด้านสุขภาพจิต การว่างงานจะนำไปสู่การเกิดปัญหาความเครียดของประชาชน เป็นผู้ที่คิดมากและอาจตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ไม่ควรได้ สาม ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว เพราะเมื่อผู้นำครอบครัวประสบปัญหาการว่างงาน จะส่งผลกระทบกับสมาชิกทุกคนในครอบครัว มีวิธีการดำเนินชีวิตที่ยากลำบาก สี่ ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรม การว่างงานทำให้เกิดความลำบากในการดำเนินชีวิต อาจทำให้คนเกิดพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปประกอบอาชีพอาชญากรรม ห้า ก่อให้เกิดปัญหาการขายบริการทางเพศ ซึ่งเป็นปัญหาของสังคมที่สำคัญ เพราะการตกงานอาจทำให้บางคนหันไปประกอบอาชีพดังกล่าว เพื่อให้มีเงินในการดำรงชีวิต หก ก่อให้เกิดปัญหาสารเสพติด การว่างงานอาจทำให้เกิดความเครียด และแก้ไขปัญหาในทางที่ผิด โดยหันไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด เนื่องจากเป็นวิธีการที่ได้เงินมาง่าย เจ็ด ก่อให้เกิดผลเสียต่อการพัฒนาประเทศ เนื่องจากผู้ที่ตกงานส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่อยู่ในวัยทำงาน หากตกงานจะเสียโอกาสในการใช้ประโยชน์จากแรงงาน การแก้ไขปัญหาการว่างงาน หนึ่ง การแก้ไขปัญหาการว่างงานชั่วคราว ทำได้โดยบริการข่าวสารแก่คนงานและนายจ้าง เพื่อให้ทราบแหล่งงาน หรือจัดตลาดนัดแรงงาน สอง การแก้ไขปัญหาการว่างงานตามฤดูกาล ทำได้โดยกระตุ้นให้คนงานทำงานอื่นๆ เมื่อพ้นฤดูการทำงานประจำ สาม การแก้ไขปัญหาว่างงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลง สามจุดหนึ่งโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
Hey, darling, I.
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี หากมีการนำมาใช้โดยไม่จำเป็น รัฐบาลอาจจะต้องเรียกเก็บภาษีเพิ่มในขณะเดียวกัน ต้องมีการศึกษา ฝึกหัดอบรมคนงานให้มีความสามารถ สามจุดสอง นโยบายการเงิน รัฐบาลควรใช้มาตรการทางการเงินเพื่อเพิ่มปริมาณเงินทุนเงินหมุนเวียนในประเทศ ซึ่งจะมีผลทำให้อัตราดอกเบี้ยลดลง การลงทุนในประเทศสูงขึ้น สามจุดสาม นโยบายการคลัง รัฐบาลต้องเพิ่มการใช้จ่ายและลดอัตราภาษีให้เหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจ เพื่อกระตุ้นผลผลิตการส่งออกและบริโภค สามจุดสี่ นโยบายการศึกษา การวางแผนการศึกษาให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวัยศึกษา และต้องกำหนดโครงสร้างการศึกษาให้เหมาะสมกับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
อ่าเป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนปัญหาการว่างงาน การว่างงานเป็นภาระบังคับหรือจำยอมที่ทำให้บุคคลที่มีกำลังและความสามารถเป็นแรงงานได้นะครับแต่ไม่สามารถทำงานได้ การว่างงานเกิดจากความต้องการในตลาดแรงงานน้อยลงนะครับ แรงงานไร้ฝีมือเพราะว่าแรงงานบางแรงงานก็มีความสามารถ ไม่ไม่เพียงพอไม่มากพอนะเรียกว่าเป็นแรงงานไร้ฝีมือ ก็คือไม่มีคุณภาพนั่นเองนะครับ หรือว่าผู้ผู้สำเร็จการศึกษา ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานคือว่าผู้ที่จบการศึกษามา มาใหม่ๆนี่แล้วก็ ไม่ไม่เป็นที่ต้องการเพราะมันไม่ตรงนะไม่ตรงกับ แรงงานที่เขาจ้างเรานะครับ แล้วก็บอกว่ามีการเลือกงานมากขึ้นนี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับปัญหาการว่างงานส่งผลกระทบต่อสังคมหลายประการ เช่นปัญหาความยากจน นะปัญหาสุขภาพจิต ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว แล้วก็ปัญหาอาชญากรรม และส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศด้วยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีคนตกงานว่างงานกันเยอะยิ่งในยุคเศรษฐกิจแบบนี้โควิดเข้ามาเนี่ย หลายๆสถานที่ก็ปิดกิจการไปผู้ประกอบการก็ปิดกิจการไปไม่สามารถที่จะ จ้างคนงานทำงานได้ต่อเพราะว่าไม่สามารถที่จะออกไปไปเที่ยวหรือไปกินไป สถานที่ต่างๆได้ตามปกติเหมือนที่เคยทำอยู่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาการว่างงานของประเทศไทยเรานะครับ งั้นคุณครูก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ